เหนื่อยก็เหนื่อยเนาะเพราะว่าการออกไซต์แต่ละครั้งแต่ว่าวันนี้โชคดีหน่อยนะคะ ที่ว่าเป็นเข้าสู่ฤดูหนาว มีฝนประปรายเล็กๆ แต่ว่าอากาศก็ดีอากาศก็เย็นนะคะ ก็ใส่เสื้อมาไม่เสียหลาย จากการประเมินแล้วเนี่ยก็คืองานเป็นไปได้ดีนะคะ แล้วก็ขึ้นโครงสร้างได้อย่างโอเคถูกต้องนะคะ ก็มีผิดบ้างที่ต้องแก้ก็คือเรื่องของระดับดิน เรื่องของระดับการขึ้นการลง เพราะว่าไทป์ที่บอกไปแต่ต้นแล้วว่ามันเป็นคนละไทป์มีS M L XL อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแตกต่างแต่เรื่องของรูปทรงรูปแบบของบ้านนะคะ แต่เรื่องของส่วนภายในแล้วก็เหมือนเป็นสาธารณะนะคะ ก็คือปูไม้เป็นระดับแล้วก็ก่ออิฐทำปูนทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติของบ้านพักนะคะ แต่ที่จะต้องระวังก็คือว่าเมื่อเราได้โครงสร้างของตัวบ้านแล้วเนี่ย แต่ละหลังลงตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ แต่ก็จะมีเรื่องของถนนเรื่องของสระว่ายน้ำเรื่องของส่วนสันทนาการต่างๆเนี่ยซึ่งเราจะต้องเว้นไว้เป็นเรื่องของ landscape เป็นเรื่องของบริเวณรอบๆ environment สภาพแวดล้อมข้างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะต้องมีรั้วมีอะไรอย่างเงี้ยมีการปลูกต้นไม้มีการทำ landscape เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวอาคารผ่านแล้วก็คือจะจบที่ตัวอาคารแล้วก็เป็นเรื่องของการประดับตกแต่งสวยงาม แล้วก็ต่อไปเรื่องของ interior เรื่องอะไรก็เป็นตามนั้น แต่วันนี้ที่หนักที่สุดก็คือการปรับสภาพนะคะการปรับพื้นที่ที่เป็นที่ดินเปล่าเนี่ยขึ้นเป็นสิ่งปลูกสร้างนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าสร้างบ้านแล้วแบบสร้างได้ธรรมดานะคะ เราก็จะต้องอิงกับทางส่วนของราชการด้วย เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจนะคะ มันก็จะต้องมีการขออนุญาตมีหลาย ๆ อย่าง แล้วตอนนี้เราก็หลังจากตัวอาคารเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูเรื่องของสุขาภิบาลนะคะ สุขาภิบาลก็สำคัญ เพราะมันไม่มีทางเลยที่จะปล่อยน้ำลงไปในแม่น้ำในลำคลองได้ เราก็จะต้องไปดูเรื่องสุขาภิบาลในขั้นตอนต่อไป สุขาภิบาลแล้วก็จะมีเรื่องของระบบไฟฟ้าที่ใช้ภายใน ระบบน้ำระบบเก็บกักน้ำระบบหลายอย่างนะคะ ที่จะใช้จ่ายในใช้น้ำที่อยู่ในรีสอร์ทนี้ทั้งหมดนะคะ ว่าเราจะต้องใช้อะไรที่มันเหมาะสม ก็ต้องประเมินว่าต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งหลังที่มาท่องเที่ยวเนี่ยกี่วัน แล้วใช้น้ำประมาณกี่ลิตร ใช้น้ำกี่พันลิตรแล้วจะปล่อยท่อยังไงนะคะ รวมไปจนถึง ความปลอดภัยนะคะ เรื่องของอัคคีเพลิง เรื่องของอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ แล้วก็โปรดติดตามกันได้ในรายการ Arts of Arts ช่อง SuttidaraTV นะคะ อันนี้เป็นคลิปในเรื่องของเกร็ดความรู้เล็กน้อย เป็นตัวคั่นซึ่งให้ความรู้นะคะ ใครที่สนใจหรืออยากจะมีคำถามในเรื่องของรีสอร์ทที่กำลังทำอยู่หรือว่า มีข้อมูลหรืออยากต้องการข้อมูลอะไรเนี่ยก็ถามมาได้ที่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลมาให้คำถามมาให้ข้อสงสัยมาเราก็สามารถตอบให้ได้หรือเข้ามาในรายการก็ได้ค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามนะคะ วันนี้ก็จะต้องกลับแล้ว เพราะว่ามันเย็นแล้วล่ะ วันนี้อยู่ถึงเย็นเลยก็เคลียร์งานกันซะจนเย็นเลยในส่วนของโยธาในส่วนของก่อสร้างต่างๆนะคะ บริเวณนี้พอตอนเย็นแล้วก็อากาศดีนะคะ แล้วก็สร้างได้ทั้งหมดเนี่ยก็คือทำได้เป็นถูกต้อง ถูกต้องตามผังนะคะ ก็พื้นที่ประมาณ 2 ไร่กว่านะคะ ก็ได้จัดสรรลงเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้แล้วเนี่ยเราก็คงจะดูเรื่องของระบบสุขาภิบาล ระบบไฟฟ้า ระบบต่างๆ อย่างที่พูดไปแล้วนะคะ ก็ต้องไปแล้วล่ะเพราะตะกี้สวัสดีไปแล้วเนาะ การออกภาคสนามเนี่ยมันเหนื่อยนะ แต่ว่าก็ได้ความรู้นะ บางที การที่เราลืมไปแล้วเนี่ยในเรื่องของเคล็ดลับนู่นนี่นั่นในการทำบ้านในการก่อสร้างในการทำแบบอะไรเงี้ยมันก็ผุดขึ้นมาได้นะ จากปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างวันนี้มีปัญหาเลยล่ะ ปัญหาเรื่องของระดับ บันไดค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ เรามาแก้ไขเรียบร้อยแล้วค่ะ ทางวิศวะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการ Suttidara TV ด้วยค่ะ บ๊ายบาย